เออ
คือต่างคนต่างมาไงลูก
ต่างคน
แล้วก็มาเจอกันมีเหลืออยู่สองคนละ ก็เหงาหน่อยเนาะ
<laughs> เหลืออยู่สองคนแล้ว
เหงาแล้วคะปกติเจอกันบ่อยไหมคะทั้งสอง
ไม่ค่อยได้เจอจ้ะ
ก็มาเจอกันที่เนี่ย
เจอก็ถ่ายละครถ่ายหนัง
นอกจากถ่ายละคร
ถ้าไม่เจอกันในกองถ่ายละครก็ต้องมาเจอกันที่ศาลาเฉลิมกรุงนี่แหละนะคะสำหรับคู่นักแสดงอาวุโสค่ะแม่เต่าอรสาอิสรังกุลณอยุธยาและแม่น้ำเงินบุญหนักค่ะซึ่งนี่เป็นการพบกันในรอบปีเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีละครเล่นด้วยกันเลยนะคะมากันแบบเพลินๆค่ะชวนกันมาดูโขนชุดวสันตนิยายด้วยกันแบบนี้ในวาระครบรอบ 89 ปีศาลาเฉลิมกรุงนะคะก็มีเวลาคุยกันค่ะให้พอไม่เหงาเกินไปนะคะอาเต่าอรสาเล่าว่าตอนนี้สุขภาพกายสุขภาพใจกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิมเพราะว่างานเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ ขณะที่อีกท่านหนึ่งครูสุรพลโทนวนิกศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะนะคะก็อัปเดตสุขภาพกับทีมงานไทยบันเทิงว่าแข็งแรงดีลุกขึ้นมาเขียนเพลงแล้วก็เขียนหนังสือได้นิดๆหน่อยๆแล้วแม้จะต้องยังฟอกไตสัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นดีถ้าเป็นส่วนใหญ่ ไม่ดีน้อย ก็มีมั่งอ่ะคนเรา ก็มีแบบคนๆทั่วไป ก็ ขอบคุณ ใครที่เป็นห่วงใย ขอให้มีความสุขความเจริญ แข็งแรง อย่าให้เหมือน คนที่มัน อายุมากๆ
พออีเขาบอกไงก็ปีหน้าก็พบกันนะถ้าไม่พบก็โอเคนะต่างคนต่างไป
นี่ พี่ถึงถามตลอดเวลาเลยโทรไปหาเต่าเต่าสบายดีเออยังอยู่
เออ เออ
<laughs> ยังอยู่
โอ้เราก็คิดถึงแฟนๆทุกคนนะเนาะ ดีใจนะเนี่ยที่ ได้มาให้สัมภาษณ์ แล้วก็แฟนๆทุกคนนะคะขอให้โชคดีทุกคนนะคะเราสองคนก็ยังโชคดีอยู่นะยังโชคดีอยู่
ก็ เหลืออยู่นะมาเนี่ย เนี่ยมางวดนี้เจอไปเดี๋ยวงวดหน้าต้องดูก่อนแล้วมายังถ้าหายไป
<laughs> หายไปทีละคนทีละคน
นั่งอยู่ดู
อีกคนที่ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากก็คือนักแสดงอาวุโสนะคะมาร่วมงานได้แล้วป้าแมวกันดานามแย้มแป้นค่ะป้าแมวดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะเพิ่งเข้ารับการฉีดสเต็มเซลล์รักษาอาการข้อเข่าเสื่อมเป็นมาหลายปีแล้วนะคะป้าแมวบอกเลยว่าสาเหตุที่ตัดสินใจฉีดเพราะว่าตัวเองก็อายุเยอะเพิ่งจะอายุ 80 ปีไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาการผ่าหัวเข่าร่างกายน่าจะฟื้นตัวไม่ดีเหมือนเดิมวิธีการฉีดก็ทำให้ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยแท็กซี่ได้เองแบบสบายๆแต่ยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงอยู่บ้างซึ่งก็ส่งผลดีต่องานแสดงที่ตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ
บางทีบางเพื่อนบางคนน่ะบอกว่าผ่าแล้วโอเค เพื่อนบางคนบอกว่าไม่โอเค เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าไปผ่าเลย เดี๋ยวเกิดไม่โอเคแล้วลำบาก เราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ผ่าดีกว่าค่ะ คือตอนนี้เริ่มห่างออกมาแล้ว คือประมาณเดือนละครั้งค่ะ เดือนละครั้งค่ะ เพราะว่าที่ต้องถือไม้เท้าต้องพยุงตัวเองเรายังกลัวว่าถ้าเกิดเราล้มไปเนี่ย เราจะไม่มีอะไหล่แล้ว <laughs>
ช่วงโควิด-19 ระบาดนะคะ การผลิตหนังละครต่างๆชะงักไปหมดเลยค่ะ เมื่อเริ่มกลับมาถ่ายทำได้อีกทีหนึ่งคนทำงานก็เลยยิ้มออก อีกทั้งคอนเทนต์ตอนนี้มีการแข่งขันสูงด้วยนะคะทำให้มีเนื้อเรื่อง แล้วก็ต้องใช้ตัวละครหลากหลาย เป็นโอกาสให้นักแสดงอาวุโสมีงานกลับเข้ามาเรื่อยๆ ก็เป็นข่าวดีค่ะ แต่ปีนี้ยังมีนักแสดงอาวุโสต้องการความช่วยเหลืออีกหลายคนเลย โดยมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโสนะคะ เขาก็มอบทุนค่ารักษาพยาบาล ให้กับหม่อมหลวงสุรีวรรณสุริยง อดีตราชินีบูที่ป่วยด้วยมะเร็งค่ะ แล้วก็เลือดออกในสมองด้วย ยังต้องรักษาแบบประคับประคองกันไป รวมถึงอีกท่านหนึ่งป้าเขียดนภาพรหงสกุล เส้นเลือดในสมองส่วนหน้าตีบนะคะ ยังต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดโดยลูกชายค่ะ